ดิฉันขอใช้สิทธิ์ประท้วงค่ะในข้อ 69 การอภิปรายต้องอยู่ในประเด็นหรือเกี่ยวกับประเด็นที่กำลังปรึกษาหารือกันอยู่ต้องไม่ฟุ่มเฟือยวนเวียนซ้ำซากหรือซ้ำกับผู้อื่นและดิฉันขออนุญาตชี้แจงนะคะเมื่อสักครู่ดิฉันยังอภิปรายไม่ไว้วางใจท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิไม่จบด้วยซ้ำนะคะหากท่านรัฐมนตรีบริสุทธิ์ใจจริงไม่กังวลจริงท่านอย่าทำไมคะ
ย้อนกลับไปเมื่อวานที่สภาผู้แทนราษฎรมีการซักฟอกน่าจะเป็นวันที่2ใช่ไหมครับเมื่อวาน
สภาเดือด ใช่ค่ะเมื่อวานเป็นวันที่2ค่ะ
วันที่2สสพรรคเพื่อไทย สาวสวย
ค่ะ
สสชนกจันทาทองจากจังหวัดหนองคาย
หนองคาย เพื่อไทย
สวมวิญญาณผู้หญิงผู้หญิงสวมวิญญาณ
ปกป้องสิทธิผู้หญิง
แม่สวมวิญญาณเมีย ลุกขึ้นมากระซวก รัฐมนตรีชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์กระทรวง DES
ค่ะ จัดชุดใหญ่เลยจัดเต็ม
ย่อเรื่องก็แล้วกัน ออกมาแฉเรื่องรัฐมนตรี3คนผัวเมีย
ค่ะ
ประมาณนั้นน่ะนะครับ โอ้โหวุ่นกันทั้งสภาประท้วงกันสนั่นหวั่นไหว
ใช่ค่ะประท้วงตลอดเวลาเลยนะต้องบอกเลย
อ่ะ เริ่มจากไปฟังคลิปสสชนกจันทาทองนิดหนึ่งเราเลือกท่อนที่พอฟังกันได้พอที่จะนำเสนอกันได้ก็แล้วกัน
ใช่ค่ะก็พยายามจะสกรีนอ่ะเชิญค่ะ
เชิญฮะ
ประธานวินิจฉัยนะครับ ความจริงแล้วเรื่อง ถึงแม้จะเป็นความประพฤติส่วนตัว แต่มันก็เกี่ยวข้องกับการ ดำรงตำแหน่งของรัฐมนตรี แต่ว่าผมอยากให้คุณชนก พูดเรื่องนี้อยากจะให้พูดด้วยความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่ามันจะมีผลกระทบกับหลายๆด้านหลายๆฝ่ายอย่างที่ท่านสมาชิก ที่ได้ประท้วงได้เหตุผลมานะครับต้องคำนึงถึงความรู้สึกของหลายๆฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ฉะนั้นผมอนุญาตให้พูดแต่ต้องขอให้พูดด้วยความระมัดระวังนะครับ
ได้ค่ะท่านประธาน
เชิญครับ
ดิฉันเองก็อยู่ในฐานะของแม่ของลูกเป็นหัวอกของแม่คนหนึ่งเช่นกันค่ะ
หัวอกของแม่
ใช่ค่ะ
หัวอกของแม่แค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอ
จริงๆมีพูดต่อด้วยนะ
มีพูดต่อไม่ใช่เหรอ
จริงๆก็มีพูดต่อด้วยแล้วพูดในฐานะที่เป็นเพื่อนภรรยาของท่านชัยวุฒิด้วยซึ่งเป็นสสด้วย
อ้าวเหรอ ทำไมห้วนๆอย่างเงี้ย
อ่ะเดี๋ยวมันมีก้อนหนึ่งถ้าอยากฟังเต็มๆอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกก้อนหนึ่ง
เดี๋ยวอย่างนี้ก็แล้วกันอย่างนี้ก็แล้วกัน ผมว่าประเดี๋ยว คนฟังรายการเขาจะงง
มันห้วนไปนิดนึง
เอากันอย่างนี้ผม intro กันอย่างนี้ก็แล้วกันสสชนกเพื่อไทย แฉคุณชัยวุฒิรัฐมนตรี
ค่ะ
DS ประเด็นที่แฉก็คือรัฐมนตรี3คนผัวเมียใจร้ายประมาณนั้น
ค่ะ
ความประพฤติไม่เหมาะจะเป็นรัฐมนตรีแกก็กล่าวหาแกอย่างนี้จริงไม่จริงไม่รู้
ค่ะ ค่ะ
จริงไม่จริงไม่รู้แต่แกไปกล่าวหาในสภาอย่างนั้น
ในสภา
ความตอนหนึ่งสสชนกก็เปิดหัวใจเลยพูดในฐานะ หัวอกแม่คนหนึ่ง และพูดในฐานะที่เป็นเพื่อนเมียของคุณชัยวุฒิ เมียคุณชัยวุฒิ
ก็เป็นสสแหละ
ก็เป็นสสอยู่ด้วย สสชนกก็บอกว่ามั่นใจว่า เพื่อน
สมาชิกอะ
สมาชิกสส
สภา
คงอยากได้ข้อมูลจากตัวสสชนก
เออ
เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจว่าจะไว้วางใจคุณชัยวุฒิหรือไม่ประมาณนั้นนะครับ
อืม ค่ะ
ประมาณนั้นนะครับ
เนื้อความหลักๆก็คือประมาณนี้แหละ
สาระหลักๆปรากฏว่าประท้วงกันเจี๊ยวจ้าวโดยเฉพาะจากทางฝั่งพรรคพลังประชารัฐอย่าลืมนะ คุณชัยวุฒิเนี่ยเป็นรองหัวหน้าพปชร
ใช่ค่ะอยู่พรรคพลังประชารัฐ
เป็นแกนนำเป็นคีย์แมนคนสำคัญของขั้วอำนาจใหม่ในพปชร
คนสำคัญ ค่ะ
ดังนั้น ทางฝั่งของพปชรก็ต้องดูแลกันสักนิดหนึ่งแต่ที่น่าแปลกใจคนที่ลุกขึ้นมาประท้วงคนที่มาเบรกเกมสสชนกกับการเป็นสสหญิงของ
ค่ะ
พลังประชารัฐตัวอย่างเช่นดร.ส้มอย่างนี้เป็นต้น
อืม ค่ะ
ไปดูที่เขาประท้วงกันสักนิดสิครับเชิญฮะ
ใช่ค่ะดร.ส้มนะคะคุณเพชรินทร์
ดร.ส้ม
บริหารงานของท่านรัฐมนตรีแล้วก็ทาง ดิฉันคิดว่าเข้าใจนะคะถึงการทำหน้าที่ของฝ่ายค้านนะคะแต่ก็คิดว่าในเรื่องของ เรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องในประเด็นดังกล่าวซึ่ง
ครับ
ที่ไม่ได้เกี่ยวกับทาง
เอาละครับเอาละครับดร.ส้ม ซึ่งฐานะก็เป็นโฆษกของพลังประชารัฐ
ค่ะ
ลุกขึ้นมาประท้วงพยายามที่จะเบรกเกมสสชนก
อย่าบอกมันไม่เกี่ยวกับการบริหารงาน
พยายามที่จะเบรกไม่ให้สสชนกแฉต่อว่ากันอย่างนั้นเถอะ
ใช่ถ้าไม่เกี่ยวกับการบริหารงาน ในตำแหน่ง
เรื่องส่วนตัวก็เรื่องส่วนตัวถ้าจะซักฟอกเรื่องงานดีกว่าไหม
ค่ะ อืม
ประมาณนั้น ตัดกลับไปที่สสชนกสสชนกก็ ตั้งมั่นสวมวิญญาณแม่แม่สวมวิญญาณมีเมีย
ค่ะพยายามจะให้ข้อมูลไงก่อนที่จะมีการโหวต
และสวมวิญญาณเพื่อนเพื่อนของเมียน้องตีชัยยุทธ
ค่ะ อืม
นะครับความอีกตอนหนึ่งความอีกตอนหนึ่งความอีกตอนหนึ่งสสชนก speaking ว่า
อ่ะไปฟังต่อเลยค่ะเชิญค่ะ
ประธานวินิจฉัยนะครับ ความจริงแล้วเรื่อง ถึงแม้จะเป็นความประพฤติส่วนตัว แต่มันก็เกี่ยวข้องกับการ ดำรงตำแหน่งของรัฐมนตรี แต่ว่าผมอยากให้คุณชนก พูดเรื่องนี้อยากจะให้พูดด้วยความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่ามันจะมีผลกระทบกับหลายๆด้านหลายๆฝ่ายอย่างที่ท่านสมาชิก ที่ได้ประท้วงได้เหตุผลมานะครับต้องคำนึงถึงความรู้สึกของ หลายๆฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ฉะนั้นผมอนุญาตให้พูดแต่ต้องขอให้พูดด้วยความระมัดระวังนะครับ
ได้ค่ะท่านประธาน
เชิญครับ
ดิฉันเองก็อยู่ในฐานะของแม่ของลูกเป็นหัวอกของแม่คนหนึ่งเช่นกันค่ะดิฉันขอเข้าเนื้อหาเลยนะคะ
ชักงงผมก็ชักงง
ทำไมเป็นคลิปก้อนเดินคะเดี๋ยวไม่รู้เกิดปัญหาอะไรนี่เป็นตัวเดิมนี่
ชักงง มันมีก้อนที่สองไม่ใช่หรือครับ เอาอย่างนี้ระหว่างรอคลิปมีปัญหาบอกด้วย
อ่ะเขาส่งคลิปมาผิด
มีปัญหาให้บอกเข้ามาทางหูฟังด้วย
อ่ะเป็นคลิปผิดคลิปผิดแล้วกันเราเล่าไปเลย
นะครับเอาอย่างนี้ก็แล้วกันสสชนกอีกความอีกตอนหนึ่งสชนกก็บอกว่า นี่เป็นข้อมูลที่ต้องให้เพื่อนสมาชิกได้พิจารณาว่า สมควรจะไว้วางใจคุณชัยวุฒิหรือไม่ ดิฉันเป็นเพื่อนสส
ค่ะ
เดี๋ยวดิฉันเป็นเพื่อนสส อะไรเนี่ย กลุ้มจริงๆ
จากพฤติกรรมของคุณชัยวุฒิกับพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปชูคนอื่นทราบว่าในไม่กี่วันที่ผ่านมาได้หย่าร้างกับภรรยา นี่คือข้อความที่สสชนกได้อภิปราย
ก็ปรากฏว่า เรื่อง3 คนผัวเมียจบลงโดยการหย่าร้างว่ากันอย่างนั้นเถอะ
ค่ะใช่ค่ะ
คือถ้าจะย่อเรื่องกันนิดหนึ่งสสชนกสวมวิญญาณแม่สวมวิญญาณผู้หญิงก็บอกว่าเฮ้ยทำงี้ได้ไง พอดังพอเป็นรัฐมนตรี กลับมีอีกคน เกิดตำนาน3 คนผัวเมีย และสุดท้ายมันก็จบด้วยการหย่าร้าง
กับภรรยา
ด้วยความเป็นแม่ด้วยความเป็นเมียด้วยความเป็นเพื่อน เมียของคุณชัยวุฒิ
ชัยวุฒิ
โอ้รับไม่ได้
ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงไง
ไม่น่าไว้วางใจผิดจริยธรรมไม่ควรจะเป็นรัฐมนตรีอะไรประมาณนั้น
ใช่ค่ะพยายามจะให้ข้อมูลกับเพื่อนสส
แต่ว่าแฟร์ๆนะไปฟังรัฐมนตรีชัยวุฒิเขาชี้แจงกันสักนิดสิครับ
อ่ะ
เชิญ
ฟังอีกด้านหนึ่งบ้างเชิญค่ะ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ ผมชัยวุฒนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติผมนะฮะได้ช่วยกัน ประท้วงนะครับแล้วก็ให้มีการอภิปรายควบคุมการอภิปรายนะครับซึ่งจริงๆผมก็ไม่ได้ประสงค์ให้มีการ ปิดกั้นนะครับ จริงๆอยากให้พูดให้หมดครับ เพราะว่าจะรูปอะไรจะเปิดก็เปิดเถอะนะครับ ของมันไม่จริงมันก็ไม่มีอะไรนะครับไม่ได้กลัวอยู่แล้วครับ แต่ส่วนตัวคิดว่าการที่อภิปรายในประเด็นเรื่อง แบบเนี้ยนะครับมันไปไกลไปหน่อย นะครับแล้วผมว่ามาตรฐานมันต่ำ มันมีเรื่องให้พูดตั้งเยอะนะครับ คือการพูดเรื่องที่มันต่ำเนี่ยคนพูดก็จะต่ำไปด้วยนะครับ ภาพนี้จะติดตัวท่านไปนะครับ ผมคิดว่าคนที่ให้ข้อมูลให้ท่านพูดเรื่องนี้ไม่ได้หวังดีกับท่านหรอกนะครับ เพราะนอกจากเป็นภาพที่ ภาพไม่ดีที่จะติดตัวเราไปแล้วเนี่ย มันจะมีคดีติดตัวด้วย ครับคดีหมิ่นประมาท นะครับ ไปฟังคนโน้นคนนี้ว่ามามโนไปอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ แล้วเอามาพูดในสภา ข้อเท็จจริงไม่มี นะครับ สุดท้ายไปสู้ในศาลครับ ไม่ใช่ผมฟ้องนะครับ คนที่เขาเสียหายเขาฟ้อง นะครับผมบอกเลยคนที่เอาเรื่องนี้ท่านพูดไม่ได้หวังดีกับท่านแน่นอน นะครับเพราะทำให้ภาพท่านดูไม่ดีและท่านจะมีคดีติดตัวด้วยแน่นอน แต่ก็โชคดีที่ท่านไม่ได้พูด นะครับ ก็คงอธิบายแค่นี้แหละครับว่า ทุกคนถ้ารู้จักผมนะครับ จะรู้ผมเป็นคนยังไงนะฮะ แล้วคุณไม่รู้จักผมคุณก็อย่ามาพูดอภิปรายในเรื่องส่วนตัวของผม ไปฟังคนนู้นคนนี้พูดมาแล้วมันพูดมันไม่ใช่หรอกครับ
เอาละครับเอาละครับเอาละครับ
คำอธิบายจากรัฐมนตรีชัยวุฒิ
เอาละครับใครส่งข้อมูลให้กับสสชนกล่ะสสชนกเขาเป็นเพื่อน กับ ภรรยาของคุณชัยวุฒิหรือเปล่าล่ะและขณะเดียวกันตอนอภิปรายเรื่องนี้ไปส่องดูดีๆนะใคร นั่งอยู่ข้างๆสสชนก
อืม
ครั้งแรกก็นั่งอยู่ข้างขวา อภิปรายกันสักพักหนึ่งก็ขยับไปนั่งอยู่ข้างซ้าย
ค่ะ
เป็นผู้ชาย
อืม
ใส่แว่น
ใส่แว่นด้วย
หัวเถิกๆ
<laughs> ไม่บอกซะเลยล่ะ
ปิดท้ายด้วย ประโยคทอง ก่อนปิดอภิปราย
ค่ะ
ของสสชนก
ใช่ค่ะมีการจี้ถามหรือคาดคั้นอะไรอย่างไรไปฟังสสชนกอีกครั้งหลังจากที่รัฐมนตรีชัยวุฒิได้อธิบายชี้แจงไปค่ะ
ครับท่านสมาชิก
ท่านประธานคะดิฉันขออนุญาตใช้สิทธิพาดพิงค่ะ
อ๋อ ไม่ได้พาดพิงหรอกครับผมก็
ดิฉันในข้อ 69 ค่ะท่านประธาน ดิฉันชนกจันทาทองนะคะในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรค่ะ ดิฉันขอใช้สิทธิ์ประท้วงค่ะในข้อ 69 การอภิปรายต้องอยู่ในประเด็นหรือเกี่ยวกับประเด็นที่กำลังปรึกษาหารือกันอยู่ต้องไม่ฟุ่มเฟือยวนเวียนซ้ำซากหรือซ้ำกับผู้อื่นและดิฉันขออนุญาตชี้แจงนะคะเมื่อสักครู่ดิฉันยังอภิปรายไม่ไว้วางใจท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิไม่จบด้วยซ้ำนะคะหากท่านรัฐมนตรีบริสุทธิ์ใจจริงไม่กังวลจริงท่านอย่าทำไมคะ
ครับก็พอแล้วนะครับ
ไม่ต้องอภิปรายเยอะเดี๋ยวถูกประท้วงเยอะ
โอ้โห โอ้โห
เอาสั้นๆเลย่
นี สสชนกมาดุเลยบอกแล้ว ผู้หญิงจะทำให้โกรธไง
<laughs>
แล้วผู้หญิงด้วยกันเนี่ยเขาจะโกรธแทนกันและไอ้ความโกรธแบบผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิน limit เขาเรียกว่าความแค้นไอ้ความแค้นเนี่ยทำอะไรได้หลายๆอย่างไอ้คำสุดท้ายวางระเบิดอย่าทำไมโอ้โห
ใช่เนี้ยแหละเรียกว่าวางระเบิดจริงๆ
ด้วยความเคารพนะเมื่อสักครู่เห็นไหมเห็นใครนั่งอยู่ข้างๆสสชนก
ค่ะ ข้างๆเหรอ
ผูกไทสีเขียวๆอะ ไหนว่าเคลียร์กันจบแล้วไง
อ่ะไม่รู้